สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงมนุษย์กินเนื้องู และงูก็เขมือบเนื้อมนุษย์เช่นกัน ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วจะกล้ากินเนื้องูกันไหม บวกกับนั่งชิลจิบเหล้าผสมเลือดงูล่ะ เพื่อนๆจะกล้าลองกันไหม หากใครได้กินเลือดงูที่ว่านี้เข้าไปแล้วแล้วก็จะกลายเป็นอมตะ เรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน น่าสยดสยองเพียงใด เราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ บางทีบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครชื่นชมว่าเรานั้นเป็นคนดี เพียงแค่เรามีจิตใต้สำนึกที่ดีก็พอแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คนเวียดนามจำนวนมากชอบรับประทานเนื้องู เพราะเชื่อว่าเนื้องูนั้นมีสรรพคุณอยู่หลายอย่าง และหากผู้ชายที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป รับประทานเนื้องูจะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดี จึงไม่แปลกอะไรที่คนเวียดนามนั้นจะรับประทานเนื้องูกัน โดยเนื้องูเป็นอาหารราคาแพงในประเทศเวียดนามเลยก็ว่าได้ ผู้ใดในประเทศนี้ที่ได้รับประทานอาหารเนื้องู ต่างก็พากันร่ำลือกันว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะที่ร่ำรวย เพราะเนื้องูที่พวกเขานั้นได้บริโภค มีราคาที่แพงสุดๆ ถ้าไม่มีเงินแล้วล่ะก็ไม่สามารถที่จะให้เชฟปรุงอาหารเปิดพิสดารอันโอชะนี้ได้อย่างแน่นอนที่ประเทศเวียดนามนี้จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบลิ้มลองอาหารแปลกๆ และได้เห็นวิธีการปรุงอาหารที่ทำจากเนื้องูต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว งูเหล่านี้ถูกจับมาทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ถูกนำมาเชือดแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นงูจะถูกราดด้วยน้ำร้อนเดือดๆ เพื่อให้งูเหล่านี้แน่นิ่งและก็สิ้นใจไปในที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะนำงูเหล่านั้นไปถลกลอกหนังออก แล้วล้างให้สะอาด อย่าให้เหลือเมือกความลื่นของเนื้อสัมผัส แล้วนำไปสับเป็นท่อนๆ จากนั้นก็ปรุงใส่เครื่องปรุงเครื่องเคียงตามใจชอบ และนำไปทอดกรอบๆ พร้อมเสิร์ฟด้วยตะไคร้และพริก จากลูกค้าของทางร้านอาหารเอง ก็เล่าต่อบอกเล่าเรื่องราวความอร่อยของเนื้องูอย่างแพร่หลาย เนื้องูนั้นอร่อยมาก ผมชอบรับประทานมากครับ เวลาที่กินเนื้องู ถ้าจะให้ได้อรรถรสที่อร่อยยิ่งขึ้นไปแล้ว เราต้องดื่มพร้อมกับเหล้าและผสมเลือดงู หรือไม่ก็ผสมดีงู ต่อด้วยผสมหัวใจงูไปพร้อมกันด้วย และเมื่อพวกเราได้ทำการชำแหละชิ้นส่วนต่างๆของงูออกมาแล้วนั้น ก็ไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลย เพราะเราสามารถกินได้ทุกส่วนจริงๆ ต่อให้ราคาแพงแค่ไหน เมื่อเราได้รับประทานไปแล้ว ก็ไม่เคยเสียดายในราคาที่แพง หรือเงินที่พวกเรานั้นได้สูญเสียไปเลยชายเปิดพิสดารคนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ และผู้คนก็เชื่อกันว่าการบริโภคเนื้องูหรือเลือดงูนี้ทำให้ตนนั้นมีกำลังวังชา แต่เฉพาะชายที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปเท่านั้น หากอายุน้อยกว่านั้นแล้วก็อาจทำให้รับประทานแล้วจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ แต่ผู้คนเหล่านั้นที่มีอายุน้อยกว่า 50 ปีที่ได้ลิ้มลอง ต่างก็ได้ติดอกติดใจ เพราะเนื้องูนั้นเหมือนเนื้อไก่ไม่มีผิด นุ่มหอมละมุนลิ้น ขาวเหมือนหยวกกล้วย เมื่อได้รับประทานลงไปแล้ว ไม่ว่าจะอายุต่ำกว่า 50 ปี หรืออายุมากกว่า 50 ปี ก็ติดใจในรสชาติ และอยากจะรับประทานกันทุกมื้ออาหารเลยทีเดียว และในส่วนของประโยชน์ของการกินเนื้องูก็มีอยู่มากมาย ไม่ต่างกับการรับประทานยาชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ ชาวบ้านในประเทศเวียดนามก็บอกว่า เนื้องูจะช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บปวด อาการปวดหัว และสามารถช่วยย่อยทำให้ส่งผลดีต่อกระดูกและร่างกายของมนุษย์ได้นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ผู้คนประเทศเวียดนามเท่านั้น ที่ชื่นชอบในการรับประทานเนื้องู ทั่วโลกเองก็มีเปิดพิสดารด้วยเหมือนกัน เราไปสัมผัสกับ4ประเทศที่หลงใหลในการรับประทานเนื้องูกันนะคะ ขึ้นชื่อว่างูแล้ว งูนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานอีกชนิดหนึ่ง ที่มีผู้คนนิยมบริโภค นิยมกินโดยเฉพาะในประเทศจีนและประเทศเวียดนาม จัดว่าเป็นเมนูที่แปลกพิสดารและมีราคาค่อนข้างแพง นอกจากนี้ในประเทศแถบกัมพูชาเอง ก็มีการนำเนื้องูมาทอดกรอบ มาวางขายกันทั่วไปอีกด้วย เรามาเริ่มต้นกันด้วยเปิดพิสดารกันที่ทวีปยุโรปในประเทศอังกฤษกันบ้างนะคะในประเทศอังกฤษนิยมนำงูมาทำเป็นซุปงู ซึ่งเป็นสูตรอาหารที่มีมาอย่างยาวนานแล้ว และค้นพบในตำราอาหารเมื่อ 1,700 ปีก่อน โดยมีสูตรลับในตำราที่ว่านี้ ขั้นตอนในการทำนั่นก็คือ 1. หลังจากที่เราจับงูมาแล้ว เราก็นำมาถลกหนังหัว แล้วตัดหัวงูนั้นทิ้ง จากนั้นก็นำเนื้องูออกมาหั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดความยาวไม่เกิน 2 นิ้ว แล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือด หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไป ใส่พริกไทย แล้วก็หยดไวน์ขาวลงไป ต่อด้วยการปรุงรสด้วยเครื่องเทศ ใส่หัวผักกาด ผักโขม และก็หัวหอมลงไป จากนั้นก็เคี่ยวจนเปื่อย ในระหว่างนี้เราก็มาจัดจานกันโดยการใช้เกล็ดขนมปังและมะนาวหั่นแว่น มาจัดวางในจานที่เราเตรียมพร้อมเสิร์ฟ หลังจากนั้นเมื่อเนื้องูที่ต้มซุปของเราได้ที่จนเปื่อยแล้ว เราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกับขนมปัง ชาวประเทศอังกฤษเองต่างก็ชื่นชอบในซุปเนื้องูมาก แต่แค่เป็นบางรายเท่านั้น ลำดับที่ 2 เรามาต่อกันด้วยประเทศกัมพูชากันบ้างนะคะ มีเมนูงูย่าง หรืองูเสียบไม้ ที่นำมาวางขายกันเกลื่อนตามตลาดอาหาร และสองข้างทางริมถนน ซึ่งหากินง่ายมาก ราคาตกอยู่ไม้ละ 20 บาทเท่านั้น งูที่นำมาทำเมนูงูย่าง หรืองูทอดน้ำปลานั้น เป็นงูที่ไม่มีพิษ คล้ายกับงูกินปลา คนกัมพูชาบอกว่างูนี้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของชาวกัมพูชาโดยเฉพาะ โอ้โห เห็นแล้วชวนให้เพื่อนๆน้ำลายไหลกันเลยไหมคะ อาหารสุดสยองลำดับต่อไป เราไปต่อกันที่ประเทศจีนและฮ่องกงกันบ้างนะคะ งูจัดเป็นอาหารสัตว์ป่าที่เป็นที่นิยมมีร้านค้าวางขายซุปงู ใช้งูแช่เหล้าหรือแม้แต่น้ำดีของงูที่มีรสชาติขม ชาวจีนเองก็ชื่นชอบที่นำมาบริโภค โดยงูที่นิยมนำมาทานกันนั้น ก็จะมีงูทางมะพร้าว งูสิง และงูเห่า งูมีพิษทั้งนั้น แต่เมื่อผ่านกรรมวิธีของพ่อครัวแล้ว ชาวจีนต่างรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย เพราะพวกเขาเชื่อว่าการรับประทานงูที่มีพิษแล้วจะทำให้มีอายุวัฒนะนั่นเอง และมาต่อกันที่ประเทศสุดท้าย นั่นก็คือในบ้านเราเองประเทศไทย การบริโภคเนื้องูนั้นก็เป็นที่นิยมของคนในเขตชนบท และคนที่ต้องการทานอาหารเมนูแปลกพิสดาร ซึ่งเนื้องูสามารถทำได้หลายเมนู ทั้งเมนูคั่ว เมนูต้ม หรือว่าจะเป็นกับแกล้มเอง ส่วนใหญ่แล้วทางพื้นที่ชนบทมักจะจับงูมาทำเป็นอาหารในการผัดเผ็ด ผัดฉ่าเนื้องู เพื่อมาทำเป็นกับแกล้มเหล้า คนไทยเหล่านี้เชื่อกันว่ากินควบคู่กันไปแล้วทำให้ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนั้น มีอาการมึนเมายาก และด้วยความที่เนื้องูนั้นหาง่าย คนไทยในแถบชนบทจึงชื่นชอบที่จะรับประทานกัน แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าบอกว่าการสังหารงูตามธรรมชาติ เป็นการรบกวนระบบนิเวศของป่าโดยตรง คุณอีวาน่าอังเกลอร์จากมูลนิธิโฟพาวอินเตอร์เนชั่นแนลกล่าวว่า กระบวนการทั้งหมดในการนำสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดหัวใจมากสำหรับคนที่ดูแลทำการวิจัยสัตว์ป่า และเป็นการกระทำตามความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรเอาซะเลย อีวาน่ากล่าว และในทางกลับกัน ถ้าเปลี่ยนจากคนกินเนื้องูมาเป็นงูเขมือบคนทั้งเป็นกันบ้างล่ะ จะสยดสยองขนาดไหน เรื่องที่แอดจะนำมาเล่าต่อไปนี้ เหตุเกิดที่ประเทศอินโดนีเซียตามเคย งูเหลือมยักษ์เขมือบผู้หญิงทั้งตัวได้อย่างไร ชาวบ้านนั้นเล่ากันว่า งูเหลือมตัวหนึ่ง ได้สังหารผู้หญิงคนหนึ่งในจังหวัดจัมบีของประเทศอินโดนีเซีย และกลืนกินเธอเข้าไปทั้งตัว แต่งูนั้นขนาดลำตัวและปากก็ไม่ได้ใหญ่มาก ทำไมถึงสามารถเขมือบมนุษย์ทั้งตัวเข้าไปได้ จากข้อมูลตามรายงานระบุว่า มีหญิงสูงวัยอายุราวๆ 50 ปี ถูกงูเหลือมจู่โจม ขณะที่เธอนั้นออกไปทำงานในสวนยางพาราในช่วงเช้า และเธอนั้นก็ได้หายตัวไป ในวันเวลาต่อมา ชาวบ้านก็ได้พบกับงูเหลือมตัวหนึ่ง ที่ท้องของมันนั้นมีขนาดขยายใหญ่มาก พวกชาวบ้านเองก็ไม่รอช้า ต่างก็พากันสันนิษฐานว่ามันกินสุนัขเข้าไปบ้างหรือเปล่า บางก็ว่างูเหลือมตัวนี้ได้กินยายแก่เข้าไป เพราะเหยื่อสูงวัยรายนั้นได้หายตัวไปออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว จะเป็นไปได้ไหมว่าในท้องของงูเหลือมตัวนี้ จะมีหญิงสูงวัยคนดังกล่าวที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าหายตัวออกจากบ้านไป พวกชาวบ้านเองก็ได้จับงูเหลือมตัวนี้มัดปากเอาไว้ และพวกเขานั้นก็ได้ทำการสังหารมัน โดยการที่ชาวบ้านรายหนึ่ง ได้ใช้มีดปลายแหลมที่มีขนาดคมกริบกรีดลากยาวไปที่ท้องของงูเหลือมตัวดังกล่าว เมื่อเขาทำการกรีดท้องงูเหลือมออกมาแล้วนั้น ชาวบ้านต่างก็พากันตกอกตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าที่เกิดขึ้น และพบกับร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสูงวัยคนดังกล่าว ที่เขานั้นได้หมดลมหายใจลงแล้ว เนื้อตัวซีดเซียว ร่างกายของเธออยู่ในท้องของงูเหลือมเป็นเวลานานทำให้เกิดน้ำย่อย มีเมือกเต็มเรือนร่างอันไร้วิญญาณของเธอไปหมด ในขณะที่เธอนั้นอยู่ในงูเหลือมตัวนี้ บวกกับร่างกายที่ถูกงูรัดจนร่างลีบผอม แขนขาผิดรูป ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพากันสยดสยองชวนให้ขนลุก และน่าเวทนาในเวลาเดียวกัน และเมื่อทางเจ้าที่ตำรวจทราบข่าว พวกเขาต่างก็ลงมายังพื้นที่เกิดเหตุทำให้ทางเจ้าที่ตำรวจ AKPS ฮาเรฟา ผู้บัญชาการตำรวจเมืองเบตาราจัมบี กล่าวกับสื่อท้องถิ่นหลายแห่งในพื้นที่ว่า เหยื่อถูกพบในท้องงู งูตัวดังกล่าวมีขนาดความยาวอย่างน้อย 5 เมตร แม้ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุงูเขมือบคนทั้งตัวมาแล้วถึง 2 ครั้ง ในปี 2017 และก็ปี 2018 ชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่า งูขนาดใหญ่ที่สังหารคนในประเทศอินโดนีเซียนั้น ในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ต่างก็เป็นงูเหลือม พวกมันอาจมีความยาวได้มากกว่า 10 เมตร และก็มีพละกำลังมหาศาล พวกมันซุ่มโจมตีเหยื่อ พันตัวเองรอบตัวเหยื่อ และบีบรัดเหยื่อ โดยจะรัดแน่นขึ้นขณะที่เหยื่อนั้นกำลังหายใจออก พวกมันสังหารเหยื่อด้วยการทำให้ขาดอากาศหายใจ หรือทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น ภายในระยะเวลาแค่เพียงไม่กี่นาที งูเหลือมได้กลืนกินอาหารของพวกมันทั้งตัว เพราะมันคิดว่าคนนั้นคืออาหารอันโอชะของมัน ต่อให้ปากมันเหมือนจะมีขนาดเล็ก แต่ขากรรไกรของพวกมันนั้นเชื่อมต่อกันด้วยเส้นเอ็นที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก ดังนั้นพวกมันจึงสามารถอ้าปากขากรรไกรงับเหยื่อขนาดใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ แมรีรูทโล เจ้าหน้าที่วิจัยและการอนุรักษ์ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับงูเหลือม กล่าวกับสื่อในการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า ตอนที่มันกินคน ปัจจัยที่จะเป็นอุปสรรคต่องูก็คือ กระดูกช่วงไหล่ของมนุษย์ เพราะกระดูกส่วนนี้จะไม่มีทางยุบตัว เวลามันเขมือบเข้าไป อาจจะต้องใช้พละกำลังที่ค่อนข้างมาก ในการกลืนกินช่วงไหล่มนุษย์ให้ผ่านพ้นไปให้ได้และมีอีกภาพในความสะพรึงกลัวชวนให้ขนหัวลุก เคยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียกำลังจับปลาไหล ในภาพนี้เกิดขึ้นในปี 2018 แต่พวกเขากลับได้งูเหลือมมา มีความยาวประมาณ 8 เมตรแทน โชคดีที่วันนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเมื่อพวกเขาได้ผ่าท้องงูเหลือมตัวนี้ เขาก็ได้รับรู้ในทันทีว่า ชาวบ้านที่ได้หายตัวไปในหมู่บ้านนั้น เขาได้ไปอยู่ในท้องงูเหลือมตัวนี้นั่นเองเหมือนเคย เขาถูกเขมือบเข้าไปอย่างน่าเวทนา ถูกรัดจนหายใจหายคอไม่ออก จนกลายมาเป็นอาหารของงูเหลือมในที่สุด แต่โดยปกติแล้ว งูเหลือมแทบจะเป็นสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกัน พวกมันจะกินเฉพาะสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ก็มีบางโอกาสที่พวกมันจะกินสัตว์เลื้อยคลานรวมถึงจระเข้ด้วย และส่วนใหญ่พวกมันจะกินหนู และสัตว์ที่มีขนาดเล็กอื่นๆ เป็นอาหารประจำวันของมัน แต่เมื่อมันโตเต็มที่แล้วถึงขนาดหนึ่ง มันก็แทบจะไม่สนใจหนูอีกเลย เพราะงูเหล่านี้เมื่อกินสัตว์ขนาดเล็กไปแล้วนั้น มันจะมีพลังงานที่น้อยมาก ไม่คุ้มค่ากับการล่าเหยื่อ ดังนั้นพวกงูเหล่านี้จึงหาเหยื่อที่อาจมีขนาดใหญ่พอๆกันกับเหยื่อของมันได้ นั่นก็คือมนุษย์นั่นเอง นั่นก็รวมไปถึงสัตว์ต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับหมู หรือแม้แต่วัวก็ได้ บางครั้งพวกมันก็ประเมินขนาดมื้ออาหารผิดไป และในช่วงปี 2005 ที่ผ่านมา เคยมีรายงานข่าวว่า งูเหลือมสายพันธุ์พม่า พยายามที่จะเขมือบจระเข้ตีนเป็ด หรือแอลลิเกเตอร์ทั้งตัวในรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา จนทำให้ตัวมันนั้นแตกออกเละเทะทั้งงูและก็จระเข้ตีนเป็ด สุดท้ายแล้ว พวกมันก็ตายทั้งคู่ และทางเจ้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานก็ได้พบร่างพวกมันในเวลาต่อมาแต่นักล่าฉวยโอกาสเหล่านี้ก็เลือกเหยื่ออย่างมากเช่นกัน ถ้าพวกมันไม่เห็นเหยื่อที่เหมาะสม พวกมันอาจรอคอยเป็นเวลานาน โดยแทบไม่ต้องกินอาหารมากนัก จนกว่าพวกมันจะพบเห็นอะไรบางอย่างที่ใหญ่โตพอ และในประเทศอินโดนีเซียเองก็เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายคลึงกันนี้มาแล้วถึง2ครั้ง ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ในช่วงปี 2018 เอง ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไป ขณะที่เขานั้นได้ออกไปดูแปลงผักในจังหวัดสุลาเวสี และวันต่อมาก็มีคนพบรองเท้าแตะรวมถึงมีดพร้าของเธอตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และพบเข้ากับงูเหลือมยักษ์ที่มีท้องขยายขนาดใหญ่กำลังนอนอยู่ ห่างออกไปประมาณ 30 เมตร ชาวบ้านสงสัยว่างูได้เขมือบเหยื่อรายนี้เข้าไปแล้ว พวกเขาจึงฆ่ามัน จากนั้นก็นำมันออกไปจากสวนผัก คุณฮัมกา ผู้บัญชาการตำรวจในพื้นที่ก็กล่าวกับสำนักงานข่าวว่า มีการผ่าท้องของงูให้เปิดออกจริงและก็พบร่างของเหยื่ออยู่ในนั้น และในปี 2002 ก็มีรายงานว่ามีงูเหลือมหินในแถบแอฟริกาใต้ ได้เขมือบเด็กชายวัย 10 ขวบคนหนึ่ง และในเดือนมีนาคมปี 2017 งูเหลือมขนาดยาว 7 เมตร ในเขตสุลาเวสีของประเทศอินโดนีเซียเอง ก็ได้เขมือบชาวนาคนหนึ่งจนเสียชีวิต เป็นร่างอันไร้วิญญาณในท้องของงูเหลือม และที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นก็คือ ในปีเดียวกันนั้นเอง มีชายคนหนึ่งจากจังหวัดสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียเขาสามารถต่อสู้กับงูเหลือมขนาดยาว 7.8 เมตรได้ ที่กำลังจู่โจมเขา ในขณะที่ตนเองนั้นอยู่ในสวนปาล์มน้ำมัน เขาต่อสู้กับงูเหลือมตัวนั้นที่หวังจะเขมือบเขาทั้งเป็น แต่สุดท้ายแล้ว เขาไหวตัวทัน เขาใช้มีดที่ถืออยู่ในมือนั้นฟันเข้าที่ร่างงู แต่งูก็รัดเขาจนแทบจะสิ้นลมหายใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วชายผู้นี้ก็รอดชีวิตมาได้โดยได้รับบาดเจ็บสาหัสปางตายอยู่เหมือนกันด้วยเหตุการณ์งูเหลือมเขมือบคนบ่อยครั้งทั่วโลกแบบนี้จึงมีผู้วิจัยเข้าไปสอดส่องพิสูจน์หาความจริงกับผู้คนที่อยู่ในป่าโดยตรงจึงทำให้คุณโทมัสเฮดเลนนักมนุษยวิทยาใช้เวลาคลุกคลีกันกับชาวอักตา กลุ่มคนที่ใช้ชีวิตกับการล่าสัตว์และหาของป่าในประเทศฟิลิปปินส์มานานอยู่หลายสิบปีเคยอ้างว่า1 ใน 4ของผู้ชายชนเผ่านี้เคยถูกงูเหลือมโจมตีงานวิจัยของเขาระบุต่ออีกว่าแม้ว่าส่วนใหญ่พวกเขาสามารถที่จะใช้มีดพร้าป้องกันตัวได้แต่ชาวอักตาในวัยผู้ใหญ่ที่มีรูปร่างเล็กก็ได้ถูกงูกินเป็นอาหารบ้างในบางครั้งคราวอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านเนียคูเนียวันผู้เชี่ยวชาญด้านงูจากมหาวิทยาลัยบาวิจายาของประเทศอินโดนีเซียเองก็เคยกล่าวเอาไว้ว่างูเหลือมนั้นอ่อนไหวต่อการสั่นสะเทือนเป็นอย่างมากอ่อนไหวต่อการส่งเสียงรบกวนและค่อนข้างกลัวความร้อนจากไฟดังนั้นพวกมันจะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มนุษย์ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่และเหตุการณ์น่าขนลุกดังกล่าวนี้ที่งูเหลือมมักเขมือบคนทั้งเป็นนั้นก็เกิดขึ้นได้ในเขตพื้นที่ป่าพื้นที่ห่างไกลจากเสียงรบกวนนั่นเอง สำหรับความเชื่อในการรับประทานเนื้องูนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะว่าเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรแต่บางคนบางพื้นที่ที่พวกเขานั้นมีเงินมีรอนค่อนข้างน้อยในการเลี้ยงชีพก็ไม่แปลกอะไรที่พวกเขานั้นจะนำสัตว์เหล่านี้มาปรุงเป็นอาหารเพื่อรับประทานกันแต่ถึงอย่างไรแล้วอิงจากผู้วิจัยโดยตรงการสังหารงูตามธรรมชาติก็เป็นการรบกวนระบบนิเวศของป่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรแวะมาคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะคะและแอดมินต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้เราแวะมาคอมเมนต์แนะนำแต่สิ่งดีๆเพื่อให้แอดได้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดีแอดและทีมงานทุกคนขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย